สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ตลาดบ้านเพนะครับผม ก็จะมาซื้อของฝากกลับ กันนะครับผม ก็เพื่อนๆท่านไหนที่มาเที่ยวหาดสวนสนนะครับผม จังหวัดระยองก็ สามารถแวะมาซื้อของฝากกันได้ที่ตลาดบ้านเพนี่เลย อยู่ไม่ไกลกับตัวหาดนะครับผม ไป พี่สาวจะซื้ออะไรกันบ้างวะเนี่ย ครับ
นี่
นะได้อะไรกันบ้าง
ได้ปลาเส้น โอ้ยปลาเส้น เดี๋ยวเราไปกระจายรายได้ตรงนู้นด้วย
อืม เดี๋ยวเราไปกระจายรายได้หลายๆร้าน <laughs> ไป โอ้ปลาหมึก เดี๋ยวมาซื้อ คุณอ้อนครับ ไอ เดี๋ยวตังค์ให้ผมมีห้าร้อยครับ ผม เพราะกระเป๋าตังค์คุณกระเป๋าผมอยู่ไหนผมหาไม่เจอเลย กระเป๋าสีดำอ่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย โอเค
เอาตังค์นี้ไปเลยห้าร้อย
เออมา เดี๋ยวเราจะ
เดี๋ยวเขาเคลียร์ทั้งหมดอ่ะ
จ้ะ เท่าไหร่แล้วก็บอกแล้วกัน
เดี๋ยวจะจดทุกอย่าง
อ่ะหนู อยากได้อะไรอ่ะ หยิบหยิบเลย หยิบเลย
หยิบเลยจ่ายตังค์
แค่เสาอะ ฮะ โอเค ไป เราไปเดิน ไป ปอไป เนี่ย วัน วันนี้คนเยอะเลย พี่สมอยากได้อะไรอ่ะ
พี่กิตเขาจะกินปลาหมึก
อ๋อ นี่ไงเยอะแยะเลยเนี่ย เราก็ไป survey รอบหนึ่งแล้วก็เดินกลับมา
อ้อนเหรอ
อ่อนกำลังเดินตาม กำลังเดินมา
เอก็เอก็เอก็เดินรออ้อน แล้วมาเดินตามพี่
ทุเรียน ทุเรียนอบแห้งก็มี โอ้ น่ากิน โอ้ ถุงใหญ่ร้อยห้าสิบเลยเหรอ อ๋อไม่ใช่ อ๋อครึ่งโล <laughs> นึกว่าถุงใหญ่ร้อยห้าสิบ ตายละ
เออเออนั่นแหละแม่เดินเรื่อยมาเรื่อยๆแหละ นี่สามยี่
อ๋อ
นี่สามร้อย
เออหมึกสีอย่างเงี้ยน่ากิน
แก้วค่ะ นั่นแหละนั่นแหละ
สามร้อย
เหรอ นี่สามร้อย อ่าอ่า
อันนี้เท่าไหร่
นี่ตรงนี้เยอะลูก
อันนี้ยังไม่ถึงเหรอ
จ้า โลเหมือนกัน
เป็นไซส์
ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ นี่ไซส์ใหญ่
นี่ร้อยเท่าไหร่นะร้อยยี่สิบสามร้อยยี่สิบ
ปลาช่อน อันนี้เขาเรียกปลาช่อนทะเลป่ะเนี่ยอ๋อ อร่อยนะจะบอกให้
อันนี้ปลาว่า
ผมเอาอันนี้หนึ่งแพ็ค
ใช้กิน
ทอดโดนไฟหน่อยเดียวนะไอ้โดนโดนเขาเรียกว่า ตั้งน้ำมันร้อนๆอืมใส่ก็
อย่าร้อนจัด
สุกก็กินได้เลย เนี่ยอร่อยปลาช่อนทะเล
หนึ่งร้อยไม่ได้เหรอเนี่ย
นี่ร้อยไม่ได้ค่ะ
ร้อยไม่เป็นไรค่ะเอาแค่สองร้อย
ไปดูร้านนู้นต่อ อ่ะอันนี้ผมว่าอันนี้ เฮ้ยอันนี้เท่าไหร่อ่ะ ร้อยหกสิบเฮ้ยสามร้อยหกสิบ เอาแค่นี้
ได้เนี่ย ซื้อร้านอื่น
อ่าอ่าอันนี้อันเดียวก่อน
เป็นที่หนักนะคะทุกคน
ครับ อืม ปลาหมึกร้านนี้ก็น่ากิน
หกร้อย ยี่สิบ
รับคนละครึ่งนะคะลองชิมไหมอร่อยนะ เป็นได้แบบ ไม่เป็นไรนะลองชิมก่อนเดี๋ยวเราให้นะ
ทุเรียนมาระยองก็ กินทุเรียนอบแห้ง
ทุเรียนอบกรอบค่ะ
แม่ค้าบอกอร่อย
อร่อยพี่ ร้อยยี่สิบเอาร้อยเดียวพอจ้ะลดให้เลยคุณพี่ เอากี่ถุงคะสองถุงโอเคค่ะเอาอะไรเพิ่มไหมคะเอาหมูร้านเดียวกันนะจ๊ะ ยี่ถุงก็แปดร้อย
อ่ะเราผสมได้ยัง
ยัง
ดูไป
เอาไปดูก่อนไปไปดูก่อนอ่า
จ้า
อ้าวเฮ้ย
นี่ค่ะ
มากันยังไงนะคะ
เดินมาค่ะ
อ๋อเดินมา
จากที่พักเลย
จ้า ไป
เดินเลาะริมหาดมา
อยากกินอะไรหยิบเลยนะเดี๋ยวแม่หนูจ่าย
โอเค ได้ยินแล้วนะแม่
ครับ
กินได้เลย
เดี๋ยวนะ สี่โอสี่ร้อยแปดสิบ
อันนี้มัน
แต่น้าชอบน้าชอบไอ้ตัวเป็นแบนๆนะอ่าครับ
ให้นะคะ
ครับ
นี่เข้ามาดูก่อนอยากขายนะ
จ้าจ้า
เดี๋ยวไปเดินดูรอบนึงก่อน
เดินเดินเดี๋ยวกลับมาค่ะ ร้านคุณส้ม
อืม
แม่ค้าน่ารักน่ารักเราก็อยากซื้อของ
อ่าที่นี่เขา พูดจาดี
ขอบคุณค่ะ อะไรคะดูก่อนได้ค่ะ อ่าหมึกไข่ไม่ไข่มีนะคะ เดี๋ยวดูก่อนได้เลย อันนี้สามร้อยถ้วนครึ่งโล ตาไส้แกะเรียบร้อย อันนี้สามร้อยห้าสิบ มันแห้งร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ครับ สวยสวย
อันนี้นะคะ
อ่าเนี่ยถ้าเป็นแพ็คเนี้ยซื้อซื้อฝากฝากเขาก็ได้
เอาไปรวมตรงนู้นก็ได้อ้าวโอเคจ้ะเจ๊คะนี่สามร้อยค่ะ
อร่อยไหมอ่ะ
ยังไม่ได้กินเลย
อ๋อ
โอ้ยกินบนรถสิ
อ๋อ
กินไม่ได้ใส่หน้ากาก
ถุงละร้อย
เอากี่แพ็ครอคนนี้เลย เอาคนนี้เลยค่ะ
อืม
สองร้อยบาท คนละครึ่งก็ใช้ได้นะคะ โอนได้ค่ะได้ค่ะ เอาสามแพ็คเลยนะคะ สแกนตรงนี้เลยค่ะ
อยากรู้เลย
โอ้ตัวสวยด้วยสี่ร้อยห้าสิบเลย ก็ราคาได้ได้ใจเลยนะ
ได้เดี๋ยวลดราคาให้เลยจ้ะ อะไรไหม ถามได้ทุกถุงค่ะไม่ถูกใจก็ไม่ต้องซื้อไป
ครับ
ได้ลดราคาได้จ้า
แล้วหนูจะไปตรงไหนไปหนูไหม
ก็รอมาหนู
ตัวนี้เหลือสี่ร้อยได้นะ
ครับครับ
อร่อย
อ๋อเนี่ยเขาขายถุงละร้อยร้อยเลยก็รอกันหนูเดินมาดิ
มันเป็นไหมขนมมันไม่ใช่ทุเรียน
อ๋อเออเดี๋ยวนี้เขามีขนุน เออบางเออบางบางอันมันก็มีขนุนไง เอ้ยทุเรียนทุเรียนหมอนทองแน่ อ่า
อะไรถามได้นะคะ
อ่า ก็จะรถติดหน่อยตรงนี้
อ่าถุงนั้นให้สองร้อยเลยจ้ะพี่
อ๋อ ได้อะไรบ้าง
ได้หมึก
ได้หมึก หมึกทุเรียน
ไอออนล่ะแกไม่ได้รอไอออนเลย
อ้อนมันเดินแค่นั้นแล้วก็คงเดินกลับเลยอ่ะ
ถ้าตัวนี้ไม่ได้รสชาติเดียวกันเอาสามห้าก็ได้จ้ะไหมครึ่งโลนะ ถามได้นะคะลูกค้าขออะไรไหมคะ ห้าสิบนะคะ
ไม่ลอง
อืม
เป็นมันคืออะไรสีแดงๆ
เป็นปลาหมึกปรุงรสค่ะจะอร่อยจะนุ่มๆอร่อย
อ๋อ ไอเออปลาหมึกที่กินเล่นอ่ะกินเล่นอ่ะ
เผ็ดนิดเดียวค่ะแต่อร่อยเผ็ดอร่อยอ่ะ สีขาวก็อร่อยเผ็ดนิดๆอร่อยอร่อยมันใหม่ๆไงจะนุ่มๆในปากเขาจะดีพี่
อ้าวพี่แหม่มมาแต่เมื่อไหร่ ไปเดินตรงไหนมา โอ้ได้อะไรบ้าง
ป๊อกหรอใช้ลูกกิน
สองร้อยบาทจ้ะ
จ้า
ขอบคุณมากค่ะ
ไปต่อ ดูอะไรต่อ
ไม่เป็นไรพี่จ่ายเงินไปเลยค่ะ
ต้องไปเติมตังค์
เดี๋ยว
อันนี้ไปกินนะของเรากิน
ร้อยบาท
อืม
แค่ละหนึ่งร้อยบาทรู้จ่ายหมดเลย อ่ะแกซื้อไปปู
ก่อนนะจ้า
แม่ค้าครับเซ็นนี่หน่อย
ขอละร้อยจ้ะร้อยเดียวร้อยเดียวเลย
ครับ เอาสามแพ็คครับ
ดูก่อนได้จ้าแพ็คละร้อยเลยจ้า
ครับ
เลือกได้นะจ้า ร้อยเดียวนะจ้า
ปลาหมึกของแท้แน่นอน <laughs> เอาเขาไปไหนกันแล้ววะเนี่ย
ขอบคุณ
ไป เราก็ได้ของที่ต้องการแล้ว ก็ หกร้อย มีปลาหมึก มีปลาช่อนทะเล โอเค แค่นี้เอง หกร้อยบาท ก็ซื้อติดตู้เย็นไว้ครับ เอาไว้ เอาไว้ทอดกินเวลาไม่มีอะไรจะกิน โอเคครับ วันนี้พอเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดแชร์กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ